เก๋งซีดานสี่ประตูผ่อนเดือน สองพันเก้าร้อย กว่าบาทเออคันนี้เลยค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า Mazda สองนะ หนึ่งจุดห้า Elegance Group ปี สองพันสิบสาม กันเลยจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะวันนี้อยู่กับน้องดาวนะคะแล้ววันนี้น้องดาวมาพร้อมกับเก๋งซีดานค่ะสี่ประตูของเรานั่นเองคันนี้พิเศษสุดๆจัดให้ไปเลยคันนี้น้องดาวจัดให้ค่ะดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หก เดือนแรกย้ำนะคะว่าหกเดือนแรกผ่อนเพียง สองพันเก้าร้อย กว่าบาทเท่านั้นเองจ้าพ่อแม่พี่น้องค่ะบอกเลยว่าผ่อนเบาๆเออจะผ่อนเบากว่านี้ตลอดอายุสัญญาก็ สี่พัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะเนาะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาละกันเดี๋ยวน้องดาวขออนุญาตพาชมความสวยความพร้อมใช้งานของ Mazda สอง คันนี้ก่อนเลยจ้าบอกเลยนะคะว่าเครื่องไม่เล็กนะจ๊ะเออบอกเลยว่าไม่เล็กนะคะเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า นะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะและที่สำคัญได้ซีดานเนาะได้สี่ประตูเนาะสีเทาเมทัลลิกเป็นสีที่ยอดนิยมอันดับหนึ่งของเมืองไทยกันเลยเออหลายๆคนอาจจะสงสัยแล้วโพไหนคิดเองนะจ๊ะอ่ะมาดูรถก่อนดีกว่าข้างหน้าบอกเลยว่ารถปี สองพันสิบสาม ด้านหน้าใสมากตาไฟใสมากรวมดำมาให้ด้วยเพิ่มความเท่เพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถส่วนด้านล่างค่ะมาพร้อมกับไฟตัดหมอกด้วยนะสำหรับคันนี้อ่าไปต่างจังหวัดหรือว่าไปเที่ยวไม่ต้องกลัวเลยไฟตัดหมอกมีนะคะเรื่องความปลอดภัยนี่ต้องยกให้เขาเลยล่ะสำหรับ Mazda นะจ๊ะมามาดูกันต่อสำหรับด้านล่างคันนี้ด้านอะไรเกาะเนี่ยด้านล้อของคันนี้ละกันคันนี้มาพร้อมกับล้อแม็กอลอย Mazda ขอบ สิบห้า ของเรานั่นเองคันนี้น้องดาวจัดให้ด้วยยางใหม่นะจ๊ะสี่เส้นกันเลยยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด กันเลยนะคะบอกเลยว่าใช้งานกันไปยาวๆจ้ะเอาออกไปนี่ยังไม่ต้องทำอะไรเอาไปขี่ก่อนเนาะมา มาดูด้านข้างกันต่อคันนี้นะคะบอกเลยว่ากระจกมองข้างก็ยังมาพร้อมกับไฟเลี้ยวด้วยนะอ่าเห็นไหมสวยนะคะและที่สำคัญออกแบบมาให้ดูสปอร์ตให้ดูแบบโฉบเฉี่ยวมากๆเลยนะสำหรับคันนี้และที่สำคัญคันนี้มาพร้อมกับคิ้วกันศาสตร์ของรถด้วยเห็นไหมเห็นไหมสวยและที่สำคัญเห็นไหม ที่เปิดประตูนะคะก็ยังเป็นแบบว่าโครเมียมด้วยแจ่มๆไปเลยนะคะคันนี้เป็นซีดานเนาะสี่ประตูของเรานั่นเองนะจ๊ะเวลาเปิดด้านหลังนะคะก็ ก็เปิดแบบนี้ ก็กดตรงนี้แล้วก็เอามืออีกหนึ่งมือหนึ่งงัดนะคะนี่เห็นไหม ง่ายๆสะดวกสบายด้านหลังกว้างมากใส่ของดีเยอะมากนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ เชียบเข้าไปนอนเลยเหรอ ตลกแล้วนะคะอ่ะภายในนะคะคันนี้มาพร้อมกับยางอะไหล่เนาะบล็อกแม่ลงแม่แรงมีพร้อมมีครบเลยและที่สำคัญยังไม่พอเมื่อกี้สงสัย ถ้าสมมุติว่ามือหนึ่งถือของแล้วเราจะเปิดแบบนี้ยังไง สมมุติมือนี้ถือของปุ๊บ กดแล้วใช่ไหมวางของค่ะแล้วก็ยกขึ้น อ่าแล้วก็หยิบของใส่ไปนะคะ ง่ายๆเลยนะคะถ้ามือไม่ว่างค่ะง่ายๆบอกแล้วง่ายๆค่ะมามาดูฟังก์ชันภายในของรถคันนี้ดีกว่านะคะ ปกติน้องดาวก็เป็นคนตลกเฮฮาน่ารักไปจิงโกะอบอบซ่านะคะมา มาดูภายในกันดีกว่าคันนี้ภายในน่ารักนะมันเป็น Mazda นะมันแบบว่ากุ๊บกิ๊บกุ๊บกิ๊บอะไรประมาณนี้นะคะอันดับแรกเวลาขึ้นรถเราต้องวางแว่นค่ะ คันนี้มาพร้อมกับเบาะหนังด้วยนะ ปรับรูปร่างให้เข้ากับสรีระคนขับขี่มากเลยแล้วก็เวลานั่งมันให้ความแบบว่าดูสปอร์ตมากๆเลยสำหรับ Mazda คันนี้แล้วก็ที่สำคัญยังไม่พอคันนี้มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัตินะคะ พี อาร์ เอ็น ดี เอส แอล นะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะแล้วก็กระจกมองลงมองหลังใช้งานได้ปกตินะคะ มีแบบไฟส่องอุ้ยตกใจเจอคนสวยในกระจกค่ะพ่อแม่พี่น้อง มาดูเลขไมล์กันดีกว่าคันนี้นะคะขออนุญาตนิดนึงนะคะอ่ะเลขไมล์คันนี้นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทก่อน เลขไมล์คันนี้นะคะ แปดหมื่นหนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลเมตรเท่านั้นเองรถปี สองพันสิบสาม นะจ๊ะเลขไมล์ แปดหมื่นหนึ่งพัน กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเองเนาะก็ถือว่าไม่เยอะนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะภายนงภายในระบบองค์ระบบแอร์น้องดาวดูแลให้หมดเรียบร้อยแล้วเอาออกไปนี่ใช้งานได้เลยนะคะและที่สำคัญยังไม่พอนะแอบเห็นปรับกระจกมองข้างไฟฟ้าด้วยนะคะระบบเซ็นทรัลล็อกมีหมดครบทุกอย่างเลยสำหรับคันนี้ค่ะและที่สำคัญย้ำกันอีกทีว่าได้เบาะหนังด้วยนะจ๊ะเออไม่เลอะง่ายฝุ่นไม่เยอะนะคะสำหรับในรถไปเดี๋ยวเราขออนุญาตพาชมภายในคันนี้ ภายในเครื่องยนต์นะจ๊ะย้ำกันอีกทีคันนี้จัดดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ให้หนักๆใหญ่ๆกันเลยหกเดือนแรกให้ผ่อนเพียง สองพันเก้าร้อย กว่าบาทเท่านั้น จ้า ล่าสุด ตะก้องหัวโขกนะคะ มาดูภายใน โอ้ย คันนี้ภายในบอกเลยว่าได้เป็นเครื่องยนต์สี่สูบเนาะเครื่อง หนึ่งจุดห้า นะคะก็เร็วแรงทะลุทุกสิ่งทุกอย่างเชะเชะเชะเวลาขับขี่เนาะของเหลวในเครื่องเปลี่ยนถ่ายให้จากศูนย์ Mazda โดยตรงเลยนะคะสำหรับคันนี้จ้ะน้ำยาเช็ดกระจกบอแมนน้ำยาฉีดกระจกเอ่ยนะคะสารหล่อเย็นเอ่ยนะคะน้ำในท่อในอ่าเขาเรียกอะไรบ่อพักน้ำเหรอนะคะก็ดูแลให้ครบจบทุกจุดแน่นอนจ้ะพ่อแม่พี่น้องคะเอาออกไปขับได้เลยจ้ะอ่ะและที่สำคัญคันนี้นะบอกเลยว่าเดิมนะจ๊ะแผ่นเพจเม็ดองเม็ดอาร์คนะคะสติกเกอร์อยู่จุดเดิมทุกจุดเลยอ่ะเดี๋ยวน้องดาวขออนุญาตนะคะปิดฝากระโปรงเพื่อความสวยงามนิดนึงนะจ๊ะ ชึบอุ้ย เอาใหม่เอาใหม่ อ่านะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะย้ำกันอีกครั้งสำหรับซีดานสี่ประตูคันนี้ค่ะ Mazda สองเนาะ หนึ่งจุดห้า นะคะอะไรนะ Erect Erect อะไรนะ Elegant Groove นะคะเออปี สองพันสิบสาม นะคะคันนี้เอาไปเลยจ้ะดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หก เดือนแรกให้ผ่อนเบาๆเพียง สองพันเก้าร้อย กว่าบาทเท่านั้นเองจ้าสีเทาแบบนี้นะคะสวยๆกันเลยค่ะสนใจรีบโทรรีบจองก่อนชาวบ้านชาวเมืองเขาเลยเพราะว่านานๆทีมีเข้ามานะจ๊ะโทรเลย ศูนย์ แปด สาม สี่ สอง สาม ห้า หก สี่ เก้า ย้ำเบอร์กันอีกครั้งโทรหาน้องดาวเลยจ้ะ ศูนย์ แปด สาม สี่ สอง สาม ห้า หก สี่ เก้า นะคะเบอร์นี้น้องดาวรับสายเองเท่านั้นรับสายไวมากตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกันเลยค่ะอ่ะและที่สำคัญฝากไปด้วยสำหรับ Mazda สอง เนาะ หนึ่งจุดห้า นะคะ Elegance Group ปี สองพันสิบสาม คันนี้ค่ะย้ำกันอีกทีดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หก เดือนแรกให้ผ่อนเพียง สองพันเก้าร้อย กว่าบาทเท่านั้นเองจ้าฝากไปด้วยสำหรับสมชายคาร์เซ็นเตอร์ของเราเช่นกันค่ะมีแค่สองสาขาเท่านั้นนะคะสาขาแรกสำนักงานใหญ่อยู่ที่นี่เลยอำเภออรัญประเทศจังหวัดสระแก้วและอีกหนึ่งสาขาอยู่ที่บ้านเก่าซอย สิบสอง อำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีค่ะและสำหรับวันนี้น้องดาวก็จะขอตัวลาไปแล้วฝากพี่ๆทุกท่านเนาะกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดหัวใจเป็นกำลังใจให้น้องดาวด้วยนะวันนี้น้องดาวขอตัวลาไปจริงๆแล้วค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย